เรานำเสนอของเส้นทางการเดินทางท่องเที่ยวคนรุ่นใหม่ เป็นเรื่องของสาย camping glamping ทำงานได้ทุกที่นะครับ work from anywhere ไฮไลท์อยู่ สี่ จุดนะครับของโซนภาคกลางนะครับ จุดแรกคือหอมนสิการ นะครับ ซึ่งเราจำลองหอมนสิการเนี่ยซึ่งเป็นธรรมะแกลเลอรี่อยู่ท่ามกลางหุบเขาของจังหวัดสระบุรีนะครับมาอยู่ที่โซนภาคกลางนะครับ จุดที่สองนะครับก็คือเรื่องของเรานำเสนอของเส้นทางการเดินทางท่องเที่ยวคนรุ่นใหม่นะครับเป็นเรื่องของสาย camping glamping นะครับแล้วก็สามารถ ทำงานได้ทุกที่นะครับ work from anywhere นะครับเรานำรถ Airstream นะครับแล้วก็ Camper Van เนี่ยมานำเสนอนะครับให้คนได้สัมผัส แนวทางการเดินทางแบบคนรุ่นใหม่นะครับจุดที่สามนะครับที่เป็นไฮไลท์ก็คือ เราร่วมกับสถาบันเกษตรอินทรีย์นะครับเราเสนอเส้นทางการเดินทางท่องเที่ยววิถีเกษตรอินทรีย์นะครับร่วมกับโทก้านะครับซึ่งเป็นสถาบันเกษตรอินทรีย์เนี่ย นำเสนอการเดินทางท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็สะสม Earth Point นะครับเพื่อทำให้การเดินทางครั้งนี้ไม่สร้างภาระต่อแหล่งท่องเที่ยว สุดท้ายก็คือเราสืบสานหัตถศิลป์นะครับของสถาบันสิริกิติ์นะครับซึ่งนำเสนอเรื่องของงานศิลปาชีพนะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่เราเชิดชูนะครับ งานฝีมือนะครับหัตถศิลป์ของคนไทยนะครับซึ่งสืบสานกันมายาวนานนะครับส่งมอบมาให้กับคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับนอกจากนี้เราจะมีงานคราฟต์งานอาร์ตดีๆนะครับของภาคกลางนะครับแล้วก็อาหารอร่อยๆก็ สองถึงหก นะครับอย่าลืมนะฮะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งนี้สนุกสุขใจแน่นอนครับผม